สวัสดีครับ พบกับดร.ก๊อฟเรื่องเยอะวันนี้นะครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับตัว ชิปคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก แล้วก็เป็นชิปที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดในโลกนั่นเอง ตัวชิปนี้ผลิตโดยบริษัท ASML บริษัท ASML เนี่ยคำว่า ASML ย่อมาจาก Advanced Semiconductor Materials Lithography บริษัท ASML ก่อตั้งในปี 1984 เป็นบริษัทร่วมทุนกับบริษัทฟิลิป ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง บริษัท ASML นี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องจักรอุปกรณ์ในการสร้างตัวชิปคอมพิวเตอร์ได้มีการทำวิจัยมีการลงทุน เป็นจำนวนเงินมหาศาลเพื่อพัฒนาตัวระบบ photolithography ที่ใช้ในการผลิตตัวชิปคอมพิวเตอร์แล้วก็มีการจำหน่ายตัวเครื่องจักรนะครับอุปกรณ์ในระบบ lithography เนี่ย ให้กับทางลูกค้านะครับทั่วโลกเลยนะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ ล้ำหน้านะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 2 เทคโนโลยีด้วยกันก็คือเทคโนโลยีแรกที่ใช้ แสงที่เรียกว่า DUV หรือ มาจาก Deep Ultraviolet Light ซึ่งจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ 193 นาโนเมตร กับอีกเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งเรียกว่า EUV ซึ่งย่อมาจากคำว่า Extreme Ultraviolet Lithography นะครับซึ่งตัว EUV เนี่ยจะสามารถสร้างตัวชิปที่มีทรานซิสเตอร์เนี่ยที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยมี ตัวความยาวคลื่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 นาโนเมตรเท่านั้นเอง ความยาวคลื่นขนาด 13 นาโนเมตรนี้ นะครับก็เทียบเท่าได้กับประมาณ เท่ากับตัว DNA จำนวน 5 ตัวเนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับเท่ากับขนาดของตัว DNA เพียง 5 ตัวเท่านั้นเอง มีขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่าขนาดของเส้นผมของมนุษย์เนี่ยมากถึง 10,000 เท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เป็นเทคโนโลยีที่ ล้ำหน้าก้าวหน้าที่สุดในปัจจุบันนี้เลย แล้วก็ปัจจุบันนี้บริษัท ASML เป็นบริษัทเดียวเท่านั้นในโลกนะครับที่สามารถผลิตเครื่อง นะฮะเครื่องที่ใช้เทคโนโลยี EUV นี้นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะผลิตตัวชิปนะครับซึ่งมีตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยจำนวนมากถึง 10 ล้านตัวด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวชิปเนี่ยถ้าหากว่า มีตัวทรานซิสเตอร์มากเท่าไหร่นะครับก็นั่นหมายถึงว่าตัวชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็จะใช้ไฟฟ้านะครับที่เป็นพลังงานเนี่ยน้อยลงด้วย มีการประหยัดพลังงานน้อยลงทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นอย่างบริษัท Apple นะครับซึ่งตัว Product ที่ใช้การโทรศัพท์มือถือ iPhone รุ่นล่าสุดคือ iPhone 13 ก็ใช้ตัวชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับที่ผลิตโดยเทคโนโลยี EUV นี้นั่นเองนะครับก็ในตัวชิปของตัว iPhone 13 ก็จะมีทรานซิสเตอร์มากถึง 10 ล้านทรานซิสเตอร์เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าบริษัท ASML เนี่ย กำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับบริษัท ASML เนี่ยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมือง เวลโฮเวนประเทศเนเธอร์แลนด์เริ่มต้นจากการผลิตตัวเทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า DUV ซึ่งตัวเทคโนโลยี DUV เนี่ยใช้ความยาวคลื่นที่มากนะครับมากกว่าตัว EUV คือที่ 193 นาโนเมตร เพราะฉะนั้นตัวชิปเนี่ยก็จะมีตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยน้อยกว่า ตัวชิปคอมพิวเตอร์ที่ใช้เทคโนโลยี DUV จะเป็นชิปที่ใช้กับอุปกรณ์ทั่วๆไป อย่างเช่นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ อย่างเช่นในตู้เย็นในทีวีนะครับ หรือว่าในตัว รถไฟฟ้ารถพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนะครับไม่ได้เป็นชิปที่ก้าวหน้าที่สุด แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยี EUV แล้วเนี่ยก็จะเป็นชิปที่มีความก้าวหน้ามาก เพราะว่ามีจำนวนทรานซิสเตอร์มากที่สุดนั่นเอง ทีนี้ตัว ASML เนี่ย ก็ผลิต ตัวเครื่อง EUV นี้ขึ้นมานะแล้วก็สามารถที่จะผลิตได้ ตัวชิปเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับไม่ใช่แค่ผลิตได้ชิปที่ก้าวหน้าสุดนะครับก็สามารถผลิตได้จำนวนมากคือเป็น mass production โดย เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นในปี ในช่วงปี 1990 นะครับก็เป็นการประชุมทางวิชาการนะครับ consortium ของทางพวกบริษัทที่ผลิตพวก ชิปคอมพิวเตอร์นี้นะครับก็จะมีอย่างเช่น Intel Motorola AMD เนี่ยแล้วก็มีนักวิจัยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะครับที่อยู่ใน สาขาเนี่ยเข้ามาประชุมกันทุกปี เพื่อที่จะคุยถึงเทคโนโลยีที่จะใช้ในการผลิตตัวชิปขึ้นมา แล้วก็บริษัท ASML เนี่ยก็มีการเข้าร่วมใน consortium เนี่ยในปี 1999 นะครับ แล้วก็ได้ นะครับ ใช้เวลานะครับเป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี มีใช้เงินลงทุนมากกว่า 8,000 ล้านเหรียญ US นะครับเพื่อที่จะผลิตตัวเครื่อง EUV เครื่องแรกของโลกขึ้นมา แล้วก็สามารถจะผลิตนะครับเครื่องนี้ที่เป็น mass production ได้ใน ปี 2017 ก็ นะครับเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ส่งขายให้กับตัวผู้ผลิตตัว ชิปนะครับ หลักๆ ตอนนี้ก็มีอยู่ 5 บริษัทเท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะซื้อ ตัวเครื่อง EUV จากบริษัท ASML 5 บริษัทนี้ก็ได้แก่บริษัท Micron นะครับบริษัท SK Hynix แล้วก็บริษัท Samsung นะครับแล้วก็ Intel แล้วก็ TSMC นะครับ TSMC เป็นบริษัทที่ผลิตตัวชิปนะฮะแต่ว่าใช้เครื่องของ ASML เนี่ยแหละในการผลิตนะครับเป็นผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะฮะ ก็ ลูกค้าหลักๆเลยของ ASML ก็คือบริษัท Samsung Intel แล้วก็ บริษัท TSMC นี่เอง นะครับในตัวเครื่อง EUV นี้ นะก็จะมีชิ้นส่วนมากกว่า 100,000 ชิ้น ครับแล้วก็จะมีราคา มากถึง 200 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ก็คิดเป็นเงินไทยก็คือมากกว่า 6,000 ล้านบาท เครื่องเดียวนะครับมีมูลค่ามากกว่า 6,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทเนี่ย ที่สามารถซื้อได้เนี่ยไม่กี่บริษัทหรอกครับ ในการที่จะส่งตัวเครื่อง EUV นี้ให้กับทางลูกค้า บริษัท ASML เนี่ย ต้องใช้ ตู้คอนเทนเนอร์มากถึง 40 ตู้ ขนส่งโดยรถบรรทุกมากกว่า 20 คัน แล้วขนส่งทางเครื่องบินต้องใช้เครื่องบิน Boeing 747 จำนวนมากถึง 3 เครื่องด้วยกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถึงจะส่งไปถึงที่ตั้งโรงงานของลูกค้า ชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกันกับ ที่ใช้ในการผลิตชิปทั่วไปนะครับ ก็คือใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า lithography นะฮะชื่อเต็มมันคือ Photo Lithography System ระบบนี้ทำงานยังไง ระบบนี้ก็คือจะใช้แสงที่ผ่านไปที่ ตัว Photo Mask ตัว Photo Mask เนี่ยก็คือจะเป็นหน้ากากที่มี pattern นะครับอยู่บนตัวหน้ากากนั้นเพื่อให้แสงเนี่ยส่องผ่านแล้ว อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะแสงก็จะส่องออกมานะครับตามลักษณะของ pattern ที่มีอยู่ตรงไอตัวหน้ากากตัวนี้นะครับเมื่อแสงที่ผ่านตัว photomask นั้น ไป กระทบกับตัวแผ่น ซิลิคอนเวเฟอร์นะครับซึ่งแผ่นนี้จะเป็นแผ่นที่มีความไวแสงสร้างจากตัวซิลิคอนที่มีโครงสร้างผลึกเดียว นะครับแล้วก็ตรงแผ่น ซิลิคอนนี้ก็จะมีการเคลือบ วัสดุที่มีความไวแสง ซึ่งวัสดุตรงนี้จะเรียกว่า photoresist นะครับ พอแสงผ่านตัวหน้ากากแล้วไปกระทบกับผิวของตัว นะครับตัวซิลิคอนเนี่ย ก็จะเกิดเป็นนะฮะเป็นรอยที่เรียกว่า etching นะฮะก็ ทีนี้ตัว ตัวปล่อยแสงนะครับก็จะยิง แสงนี้ผ่านหน้ากากและจะมีการเคลื่อนที่ไปเพราะฉะนั้นก็จะสร้างให้เกิดเป็นรูปร่างที่อยู่บนแผ่นเวเฟอร์นะครับเวเฟอร์ซิลิคอนเนี่ยก็ออกมาเป็นตัวทรานซิสเตอร์แล้วก็เป็นตัว connector นะครับที่เป็นเชื่อมต่อระหว่างตัวทรานซิสเตอร์ด้วยกัน กระบวนการนี้ก็ทำซ้ำนะครับทำซ้ำหลายๆรอบนะครับจนสุดท้ายแล้วก็สร้างตัวทรานซิสเตอร์จำนวนมหาศาลได้มากถึงเป็นพันล้านตัวเลยนะครับบนแผ่นตัวเวเฟอร์นะครับตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่า ใช้แสงเนี่ยมี ความยาวคลื่นที่เล็กมากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าจะสามารถสร้างจำนวนทรานซิสเตอร์ที่มีขนาดเล็กลงมากเท่านั้นนั่นเอง นั่นเลยเป็นที่มาของเทคโนโลยี EUV ซึ่งใช้แสงอัลตราไวโอเลตนะครับที่มีความยาวคลื่นที่สั้นมากๆ เพียงแค่อยู่ที่ประมาณ 13 นาโนเมตร เพื่อจะสร้างตัวทรานซิสเตอร์ที่มีขนาดเล็กมากๆ ให้สามารถบรรจุอยู่ในตัวชิปนะครับที่มีขนาดเล็กนั่นเองให้ได้จำนวนมากที่สุด ณ ปัจจุบันนะครับ ตัวเครื่อง EUV เนี่ยสามารถที่จะผลิตตัว เวเฟอร์ซิลิคอนเนี่ย นะครับได้จำนวน 300 เวเฟอร์ต่อวัน เวเฟอร์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแผ่น นะครับแผ่นวงกลมมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 300 มิลลิเมตร แล้วก็ในแผ่นเวเฟอร์หนึ่งแผ่นเนี่ยก็จะมี นะครับตัวชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่หลายร้อยชิปเลย และใน 1 ชิปก็จะมีจำนวนของทรานซิสเตอร์มากถึง 10 ล้านตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับใน 1 วันเนี่ยพูดง่ายๆคือตัวเครื่อง EUV เนี่ยสามารถผลิตชิปได้เป็นจำนวนหลายพัน นะหลายพันชิปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันนะครับทาง ASML ก็ได้มีการ นะครับเร่งในการพัฒนา ตัวเครื่องนี้ให้ผลิตตัวเครื่อง EUV ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีความต้องการมากๆเลย เรียกว่าล้นเลย เพราะว่า บริษัท ASML เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตตัวเครื่อง EUV นี้ได้นั่นเอง นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ บริษัท ASML ไม่สามารถที่จะขายตัวเครื่อง EUV นี้ให้กับ ทุกประเทศได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ นะครับได้ออกกฎหมายมานะครับทางประเทศยุโรปนะครับแล้วก็ทางร่วมกับอเมริกาเนี่ยก็ได้ ออกมีกฎหมายว่าห้ามส่งเครื่อง EUV นี้นะครับให้กับประเทศจีนนะครับคือห้ามขายให้กับประเทศจีนนั่นเอง อันนี้กฎหมายตัวนี้นี่ออกมาในปี 2019 นะครับ เพราะว่า มันเป็นในเรื่องของทางการเมืองนะครับ ในเรื่องของว่าจะไม่ต้องการให้ประเทศจีนนั้นสามารถที่จะนะครับมีเทคโนโลยีที่ ล้ำหน้านะครับ เพื่อที่จะมาแข่งขันได้กับทางประเทศทางตะวันตกนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัท ASML จะยังไม่สามารถขายเครื่องนี้ให้กับประเทศจีนได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย ที่ต้องการตัวเครื่อง EUV นี้ก็ยังมีอีกหลายแห่งนะครับ แล้วก็เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยผลิตเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ นะครับ สำหรับ นะครับตัว บริษัท ASML นี้ นะฮะก็ ผลิตเครื่องเนี่ยจากตัวไอ้เครื่อง EUV เนี่ย นะครับ จะมี หลักๆเนี่ยตัวเครื่อง EUV เนี่ยจะมีแยกออกเป็น 7 โมดูลนะครับหรือว่า 7 ส่วน แล้วก็ใน 7 ส่วนเนี่ย ก็จะผลิตอยู่ในที่ตั้ง 6 ที่นะครับทั่วโลกเลย และในที่ตั้ง 6 ที่เนี่ย ก็จะมีตัวซัพพลายเออร์ย่อยๆอีกนะครับรวมแล้วมากถึง 60 นะครับ 60 ซัพพลายเออร์เลยด้วยกันนะฮะก็กระจายอยู่ทั่วโลกนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็น global company จริงๆเลยสำหรับใน episode นี้นะครับก็จะเป็น เรื่องของตัวบริษัท ASML ก่อนนะครับและใน episode หน้านะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตชิปนั่นเองก็คือใช้เทคโนโลยี EUV นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเนื้อหาของ Dr.กอล์ฟเรื่องเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ